ขบวนรถเมล์ BRT ขบวนทำอิฐ ยี่สิบแปด คัน ซึ่งพวมขนส่งมานครหลวงเวียงจันทน์ในเดือนพฤศจิก ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ นี่ก็แม่นข่าวดีที่พวมเกิดขึ้นในสปปลาว ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลย ตามการรายงานว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ท่านคำพันธ์ วันธนาหัวหน้าโครงการขนส่งแบบยืนยง ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนในโอกาสที่ท่านลิตตาขัตติยะรองรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง พร้อมด้วยคณะได้เคลื่อนไหวติดตามอยู่ภาคสนามโครงการดังกล่าว ปัจจุบันการก่อสร้างโครงร่างพื้นฐานสำหรับรถเมล์สายด่วน BRT ในนครหลวงเวียงจันทน์แต่สวนเจ้าฟ้างุ่มไปหาหน้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติดงโดก ระยะทางรวม สิบสองจุดเก้า กิโลเมตร มีความคืบหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าเวียกทั้งหมด คาดว่าจะสำเร็จและเปิดให้ทดลองแล่นบริการรถเมล์ด่วนในท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ไลยะผ่านมาโครงการก่อสร้าง ทางโครงการได้ติดตามบรรดาบริษัทที่รับเหมาก่อสร้าง จุดขึ้นลงของรถเมล์ด่วน BRT อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุด ในนี้ได้แบ่งเป็นบริษัทรับเหมาเป็นสองระยะ การก่อสร้างโดยรวมแม่นสำเร็จการก่อสร้างรากฐานของสถานีคาดว่าจะให้สำเร็จหมดทุกจุดภายในกลางปี สองพันยี่สิบห้า ในระยะเปิดทดลองแล่นบริการรถเมล์ด่วน BRT ในท้ายปี สองพันยี่สิบห้า แม่นจะให้ผู้โดยสารขี่โดยบ่เสียค่าเป็นเวลา สาม เดือน หลังจากนั้นจะเปิดบริการอย่างเป็นทางการ ถึงอย่างใดก็ตามปัจจุบันแม่นอยู่ในระยะพวมลงมือจัดตั้งปฏิบัติโครงการอย่างเต็มที่ ซึ่งจะเฮ็ดให้มีความยุ่งยากในการสัญจรไปมาของพาหนะต่างๆพอสมควร ฉะนั้นจึงเรียกร้องให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังและมีสติในการสัญจรไปมา ผ่านเส้นทางที่มีการก่อสร้างเพื่อความปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อย และจะขยายขอบทางอยู่เส้นทางรถเมล์ด่วน BRT แต่ละจุดออกตื่มเพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมา จากปัญหาที่สังคมให้ความสนใจหลายเกี่ยวกับการสร้างจุดขึ้นลงรถเมล์ด่วน BRT อยู่ตามเส้นทางที่นอนอยู่ในโครงการดังกล่าวว่า เมื่อก่อสร้างสำเร็จแล้วจะเฮ็ดให้ทางแคบและการสัญจรของพาหนะมีความยุ่งยาก ต่อปัญหานี้ท่านคำพันธ์ วันธนา หัวหน้าโครงการขนส่งแบบยืนยงในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ได้ชี้แจงว่า เมื่อบ่โดนมานี้อิงตามแบบก่อสร้างทางรถเมล์ด่วน BRT แม่นจะมีการขยายขอบทางออกตื่มอีกหลายสมควร เพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกสบายโดยเฉพาะแม่นเขตที่มีสถานีขึ้นลงรถเมล์ แต่ย้อนสปป.ลาวได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดกองประชุมสุดยอดอาเซียนในต้นเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ และกองประชุมอื่นๆที่ปิ้นอ้อมจึงบ่สามารถขยายขอบทางได้ในตอนนี้ ฉะนั้นจึงอิงใส่ทิศชี้นำของกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง และองค์การปกครองนครหลวงเวียงจันทน์ โครงการจึงแนะนำให้บริษัทผู้รับเหมาเร่งใส่ก่อสร้างรากฐานโครงสร้างของแต่ละจุดขึ้นลงรถเมล์ก่อน เพื่อบ่ให้เวียกหยุดชะงักโดยมีการแบ่งเขตก่อสร้างอย่างละเอียดเพื่อบ่ให้กระทบต่อการสัญจรไปมาในระยะที่จะจัดกองประชุมสำคัญดังกล่าว ท่านยืนยันตื่มว่าภายหลังที่สปป.ลาวสำเร็จเป็นเจ้าภาพจัดกองประชุมสุดยอดอาเซียนในเดือนตุลานี้ โครงการขนส่งแบบยืนยงในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จะสุมใส่จัดตั้งปฏิบัติเวียกงานของตนอย่างเต็มที่ นั่นก็คือการสร้างจุดขึ้นลงรถเมล์สายด่วน BRT ทั้งหมด รวมถึงการขยายขอบทางอยู่แต่ละจุดเพื่อบ่ให้ทางแคบและรับประกันการสัญจรไปมาของพาหนะต่างๆ ให้มีความสะดวกสบายที่สุดทางด้านความปลอดภัย สำหรับคนย่างข้ามทางมานำใช้รถเมล์ BRT ในโครงการนี้ ได้ออกแบบก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นต้นแม่นป้ายเตือน เช่นลูกระนาด คลื่นลดความไว และนอกจากนี้โครงการก็ยังมีแผนจะก่อสร้างขัวข้ามทางสำหรับคนย่างเพื่อเชื่อมต่อใส่สถานีขึ้นลงรถเมล์ด่วน BRT เพื่อรับประกันความปลอดภัยแก่คนย่างอยู่บริเวณสถานี ซึ่งปัจจุบันพวมศึกษารายละเอียดต่างๆร่วมกับภาคส่วนเกี่ยวข้อง ถึงอย่างใดก็ตาม ท่านได้เรียกร้องมายังสังคมก็คือผู้ใช้พาหนะในนครหลวงเวียงจันทน์ที่สัญจรไปมา ผ่านจุดก่อสร้างบ่อนขึ้นลงรถเมล์ด่วน BRT ให้อดทนร่วมกัน ทั้งเข้าใจและให้การร่วมมือกับโครงการ เพราะภายหลังจากการจัดตั้งปฏิบัติโครงสร้างดังกล่าวสำเร็จจะเฮ็ดให้คนหันมาใช้รถเมล์ด่วน BRT โดยสารหลายขึ้น ซึ่งเป็นการลดผ่อนการนำใช้พาหนะส่วนตัวในการเดินทาง ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญเฮ็ดให้การสัญจรอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์มีความแออัดในปัจจุบันนี้ ເຊິ່ງນີ້ກໍແມ່ນຈຸດດີທີ່ສາມາດຫຼຸດຜ່ອນການແອອັດການສັນຈອນໄປມາຂອງພາຫະນະໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄດ້ ຖ້າສຳເລັດເມື່ອໃດ ກໍຈະເປັນສິ່ງທີ່ອຳນວຍຄວາມສະດວກແກ່ຄົນລາວບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍ ແລະຂະບວນລົດເມ B R T ຂະບວນທຳອິດ ยี่สิบแปด คัน ເຊິ່ງພວມຂົນສົ່ງມານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃນເດືອນພະຈິກ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ນີ້ກໍແມ່ນຂ່າວດີທີ່ພວມເກີດຂຶ້ນໃນ ສປປ ລາວ ແລະຫວັງວ່າຈະນຳໃຊ້ໃຫ້ເກີດຜົນປະໂຫຍດສູງສຸດ.